กระทรวงพลังงานสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไทยจีน และพันธมิตรในฐานะเจ้าภาพร่วมกันประกาศจัดงาน สองพันยี่สิบสาม Green Technology Expo ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค โดยในงาน สองพันยี่สิบสาม Green Technology Expo สนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติด้าน บี ซี จี Economy และยุทธศาสตร์ชาติและความคิดริเริ่มของจีน เพื่อการสร้างคำนิยามที่ว่าจีนและไทยเป็นครอบครัวเดียวกัน หวังว่าการปฏิบัติจริงในรูปแบบหลายมิติ เช่นนิทรรศการ การแลกเปลี่ยน และการสร้างปฏิสัมพันธ์ จะส่งเสริมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และดำเนินการตามวาระปี สองพันสามสิบ ของสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และสนับสนุนประเทศไทยในการพัฒนาศูนย์การผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสีเขียวหลักส่งมอบโลกที่ดีกว่าให้กับคนรุ่นใหม่ด้วย
ครับก็งานนี้ก็จะเป็นการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับนำเทคโนโลยีจากต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีนนะครับกับประเทศไทยเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับของ Green Technology เนี่ยเข้ามาเพื่อเผยแพร่และให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างภาคธุรกิจแล้วก็ทั้งสองประเทศครับ กลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ยนอกจากจะให้ประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการที่จะนำ Green Technology เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยเรายังเน้นไปถึงเรื่องของการร่วมมือกันในเรื่องของการ พัฒนาภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรมในประเทศด้วยครับก็คิดว่าเป็นงานที่น่าจะได้รับความร่วมมือแล้วก็มีผู้เข้าชมสนใจเข้าเข้าชมเนี่ยค่อนข้างมากเพราะ เราเองก็ได้ประสานงานกับทาง สมาคมต่างๆในประเทศในภูมิภาคของเราเนี่ยนอกจากประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆรอบๆบ้านเราเนี่ยเข้ามาร่วม ในงานนี้ด้วยนะครับก็น่าจะมีความร่วมมือเกิดขึ้นเยอะมากครับ
ครับก็จริงๆแล้วกระทรวงพลังงานครับก็ได้รับเกียรตินะครับเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับในการจัดงานคราวนี้นะครับเพราะเราเห็นเล็งเห็นว่านวัตกรรมเทคโนโลยีเรื่องพลังงานสีเขียวพลังงานสะอาดเนี่ยก็มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของนโยบายด้านพลังงานที่ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงเราเรียกว่า transition นะครับว่าเราไปสู่โลกของสีเขียวมากขึ้นนะครับมีการใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นมีการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับเราก็เห็นงานนี้มีความสำคัญก็เลยเข้ามาร่วมในการสนับสนุนเป็นเจ้าภาพร่วมครับแน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งคือในส่วนของงานนี้จะมีการรวมกลุ่มของนักเอกชนนะครับที่เป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีเรื่องพลังงานสีเขียวพลังงานสะอาดเข้ามาครับเรื่องของตัว ภาควิชาการนะครับเรื่องของภาครัฐครับก็มีการเข้ามา พบปะกันครับในในงานครับมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนวัตกรรมต่างๆครับผมคิดว่าการเข้ามาได้พบเจอกันในการสัมมนาครั้งนี้ก็จะช่วยสนับสนุนเรื่องของการผลักดันนะครับเรื่องของพลังงานสะอาดไปในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นครับก็อย่างที่ได้ทราบครับเรามีคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับก็มีการตั้งเป้าหมายที่เราเรียกว่า สามสิบ แอท สามสิบ นะครับก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญที่เราจะเป็นฮับของการผลิตรถ อี วี นะครับ สามสิบ แอท สามสิบ ก็คือว่า การผลิตรถทั้งหมดเนี่ยที่เราจะผลิตได้ในปี สองพันสามสิบ เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นรถ อี วี เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าการที่เราจะมุ่งสู่ความเป็นฮับเนี่ยเรามีความเตรียมพร้อมครับเรื่องของกระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็รับผิดชอบเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของสถานี Charging Station นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าการเติบโตของธุรกิจ อี วี เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการผลักดันเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่ได้เรียนนะครับเพราะว่าที่สำคัญคือเอกชนได้เข้ามาเจอกันครับมีเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาเราก็คาดว่าเราจะได้รับ ในเทคโนโลยีที่มีความสำคัญที่คิดว่าเป็นความก้าวหน้านะครับมาช่วยในการ ต่อยอดพัฒนาเทคโนโลยีหรืออุตสาหกรรมของเราที่จะมีการจัดตั้งในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องของตัวการประกอบรถยนต์ อี วี หรือเรื่องของแบตเตอรี่เองก็แล้วแต่ครับ
ครับก็สามารถจะอัปเดตการเข้าร่วมงานนี้ได้ทางทางเว็บไซต์นะครับกับทางสื่อมวลชนทั่วไปนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมมาร่วมงานของเรานะครับในเดือนพฤศจิกายนครับ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนปีนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านครับ